ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในครั้งที่แล้วด้วยนะครับ ที่ได้รับรางวัลไปในกิจกรรมฉลองครบรอบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด Subscribe นะครับ แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลไม่ต้องเสียใจไปครับคุณผู้ชม แหม น่าจะเห็นแล้วเนอะบนโต๊ะตอนนี้เลยนะครับ เรามีมารีวิวอีกสองตัวและแน่นอนครับ เรารีวิวเสร็จเราแจกทั้งสองตัวเลยนะครับ รอบนี้สุ่มผู้โชคดีอีกสองท่านนะครับ เอาล่ะ ใครที่สนใจไปดูรีวิวกันเลย ที่ผมเลือกสองตัวนี้มารีวิวแล้วก็แจกคุณผู้ชมเนี่ย เพราะว่าผมเห็นว่าภายนอกสองตัวนี้มันคล้ายกันมากๆนะครับ แต่อาจจะต่างกันเรื่องดีไซน์เล็กๆน้อยๆ ผมเลยสงสัยว่า เอ๊ะ ราคามันก็ไม่เท่ากัน ดีไซน์มันต่างกันแค่นิดหน่อยเอง เลยอยากรู้ว่าคุ้มไหมที่จะเพิ่มเงินไปซื้อตัวแพงกว่า คือตัวนี้นะครับ หรือเล่นตัวธรรมดาตัวนี้ก็พอ วันนี้เหมือนเดิมครับ มารีวิวแบบจัดเต็มกันแน่นอนครับ ก่อนอื่นผมเลือกที่จะรีวิวตัวด้านขวาก่อนนะครับ ตัวนี้ เพราะตัวนี้ราคาถูกกว่านะครับ มาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ แน่นอนมันมาจากจีนนะตัวเนี้ย กล่องเกลึงอะไรมันอาจจะดูบุบหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วภายใน เออ โอเคอยู่นะครับ ในราคาของมันนะ มาดูกันเลยครับว่าเขาให้อะไรบ้างภายในตัวกล่อง เริ่มแรกก็คือตัวเครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยววางไว้แป๊บเดียว อันนี้ก็คือสายอย่างที่ผมบอกครับว่าสามารถต่อออกจอทีวีได้ ตัวจอย อ่า จอยเนี่ยบอกได้เลยนะ ทีเด็ด ไอจอยเนี่ยทีเด็ดเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือสายชาร์จนะครับ เป็น Micro ยู เอส บี แบบนี้เลย ก่อนอื่นมาดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับ นี่สำหรับตัวเครื่องเป็นสีแดง เอาจริงๆนะ มันก็คือพลาสติกนั่นแหละ เกรดพลาสติกก็ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้เกรดพลาสติกแบบอลังการอะไรมากมายนะครับ ประมาณนั้นเลย แต่แต่แต่ผมยอมรับอยู่อย่างนึงว่าถึงแม้จะเป็นเกรดพลาสติกธรรมดา แต่มีการเล่นลวดลายอะไรอย่างเงี้ย เออดูดีนิดนึงนะครับ ไม่ได้ดูดีมากนะ แต่ดูดีนิดนึง โอเคอยู่นะครับ ด้านบนก็อันนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นช่องชาร์จ อันนี้ก็ต่อทีวีนะครับ ด้วยสายที่เขาให้มาเมื่อสักครู่นี้ เจ้าสายตัวนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่นะครับ เสียบด้วยแจ็ค สามจุดห้า ตรงนี้ฝั่งตัวเครื่องแล้วก็ไปออกทีวีอีกสองเส้นแบบนี้นะครับ ด้านหลังมีแบตเตอรี่ แม่เจ้า แบตเตอรี่ ใครทันแบตเตอรี่แบบนี้บ้าง ยอมรับมาซะดีๆ ใครทันแบตเตอรี่แบบนี้นี่คุณอายุไม่น้อยแล้วนะ มาดูตัวจอยกันนิดนึง นี่ ตัวจอยนะครับ ตัวจอยก็เหมือนกันวัสดุพลาสติกธรรมดาเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งพลาสติกธรรมดาเลย แต่ผมชอบการเล่นลวดลายเขาดีนะ คุณภาพไม่ได้ดีมากหรอกครับ แต่พอใส่ลวดลายมาทำให้มันดูดีขึ้นเยอะเลย อันนี้ผมก็ เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้สำหรับการเล่นลวดลายนะ เอาล่ะ มาเปิดตัวเครื่องกันเลยครับ นี่ เปิดตัวเครื่องมาแล้วเหมือนเดิมเลยอ่ะ เหมือนกับตัวใหญ่ที่เรารีวิวไปวันก่อนเลยอ่ะ มันก็มีให้เลือกภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ งั้นเกมก็น่าจะเหมือนกันปะ ไม่เหมือนแน่ <laughs> นะ อันนี้มันเป็นราคาประหยัดนะครับ อ่าดูแบบภาพรวมก่อนนะครับ ประมาณนี้ อ่า ก็ดูดีอยู่นะ อ่า แล้วคราวนี้มาดูกันแบบเกมชัดๆว่ามีเกมอะไรบ้าง ผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆก่อนนะ มันบอกว่ามี สี่ร้อย เกม อ่ะ นี่คือ สี่ร้อย เกมให้ดูก่อนนะว่ามี สี่ร้อย เกมจริงๆ แล้วก็มาดูกันแบบคร่าวๆ ที่ผมเห็นเลยนะ เอาจริงๆ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เกมแรก ไม่เกิน เอาง่ายๆไม่เกินร้อยอ่ะ เกมที่น่าสนใจจริงๆ อยู่ที่เกมไม่เกิน หนึ่งร้อย เกมแรกนะครับ อันนี้คือผมเลื่อนให้คุณผู้ชมดูแบบคร่าวๆนะ หน้าแรก อ่า แน่นอน Mario Contra อ่า อันนี้ นินจาเต่า นินจาเต่ามีหนึ่งกับสี่ นินจาเต่าที่ผมชอบที่สุดเป็นนินจาเต่าภาคสามนะ ไม่มีหรอ ต่อกันที่ตรงนี้มีอะไรอีกชิปกับเดล อ่า ชิปกับเดล ชิปกับเดลหนึ่ง ผมชอบนะ ชิปกับเดลสาม ทำไมมันให้แบบ <laughs> มันให้มันหนึ่งกับสาม สองก็ไม่มี เมื่อกี้ก็กลับไปอีกทีนะ นินจาเต่าสองกับสามก็ไม่มี อะไรเนี่ย แต่ แต่โอเค ชิปกับเดลหนึ่งมีนะครับ นินจาไกเด้นสอง ดับเบิลดราก้อนมีสองกับสามนะครับ แล้วก็มี Hot High School มีเกมรถถัง อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ไป ประมาณ แปดสิบ เกมแรกนะ เหมือนที่ผมบอกว่าเกมน่าสนใจจริงๆ ก็จะอยู่แค่แปดสิบ เกมแรก หลังจากนั้นก็จะเป็นเกมไม่ยอดฮิตเท่าไหร่ เริ่มกันที่คอนท่าหนึ่งครับคุณผู้ชม นี่ เอ้ย สีสันอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะ ตอนแรกคิดว่าคุณภาพจอแบบต่ำๆเลยอะ ก็ไม่น่าเกลียดนะเนี่ย นี่ อุ้ย เฮ้ย สิ่งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวที่ผมสังเกตเห็นเรื่องเสียงผมลืมเลย เฮ้ย เสียงดังอยู่นะ โอเคเลย เสียงอ่ะ ในนี้คือผมเปิดเต็มเลยนะ ผมเปิดให้ฟังแบบเต็มๆนะ เฮ้ย เสียงดังเลยนะ ใช้ได้ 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 เรื่องเสียงเนี่ย อ่ะ แต่ว่าคือเท่าที่ผมทดสอบมาอย่างนี้ครับ ผมไม่แนะนำให้เปิดเสียงสุด เพราะว่ามันกินแบตเตอรี่เยอะมากๆ ให้เปิดแค่นิดเดียวพอ ถ้าใครต้องการเล่นนานๆนะ ให้เปิดแค่นิดเดียวพอครับ อ่ะ ประมาณนิดเดียวประมาณ คือ คือให้พอเราได้ยินรู้เรื่อง ให้เราได้อรรถรสของเกมก็เพียงพอแล้วนะครับ ยิ่งเราเปิดเบาเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งประหยัดแบตขึ้นมากเท่านั้นนะครับ อันนี้คือผมทดสอบมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ชิปกับเดลหนึ่งโอ้ย โดนไปสิ นี่ โอ้ยโอ้ยอ่า อันนี้เลือกได้ดี เลือกได้ดีไม่ใช่อะไรนะ เลือกภาคที่ผมชอบมาด้วย ไอ้ Hot High School เนี่ย โอ้ย เดือดละ เอ้ย ติดแล้ว อืม นี่ก็หลักๆคือคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าเครื่องแรกเนี่ย ภาพรวมก็โอเคนะ ไม่ได้น่าเกลียดเลย ระบบเสียง ตัวปุ่มอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นพลาสติกแบบธรรมดา ไม่ได้ดูดีอะไรมากมาย แต่ผมว่าโดยรวมก็สมน้ำสมเนื้อสมราคาอยู่นะเนี่ย แล้วก็เรามาทดสอบสองจอยกันเลยครับว่าใช้งานจริงได้หรือเปล่า โอเค นี่จอยแรกนะครับ เล่นได้เนาะ จอยที่สอง เฮ้ย ได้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  เนี่ย เนี่ยเล่นพร้อมกันได้เลยได้เลย เนี่ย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  เนี่ย เอ้ย เล่นได้จริง เล่นได้จริง สองจอยเนี่ยเล่นได้จริงเลย เฮ้ย ใช้ได้ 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 แต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตคอมเมนต์ตั้งแต่เครื่องแรกเลยแล้วกัน ยิงผมทดสอบมาสักพักแล้ว ถ้าคุณผู้ชมจะเล่นกับเพื่อนสองคนแบบต่อจอยแบบเนี้ย มันไม่ง่ายนะ จอมันเล็กมากอะ เราคนที่เล่นเครื่องหลักเนี่ย จะได้เปรียบที่ว่าเราจะมองภาพตรง พอเรามองภาพตรงเนี่ย สีมันก็ยังสวยงาม สีสดอยู่ แต่เพื่อนเราที่นั่งข้างๆเราเนี่ย ให้คุณผู้ชมดูนะครับ คุณภาพจอมันก็ตามราคาคุณผู้ชมนะครับ แค่หลักร้อย เนี่ยฮะ ภาพมันอาจจะไม่ได้ดูดี เรียกว่าดูไม่สวยเลยแหละนะครับ ก็ต้องทำใจตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย แต่ก็แสดงให้เห็นว่าเล่นสองจอยได้จริงคุณผู้ชม โอเคเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวที่สองเนี่ยบอกได้เลยครับว่าราคาสูงกว่าตัวแรกแต่ไม่มากนะครับ มา unbox กันเลยครับ นี่ นี่สำหรับดีไซน์นะ อันนี้คือให้เห็นกันแบบจัดเต็มเลยนะครับมาดูตัวนี้ก่อนนะคุณผู้ชม ตัวนั้นตั้งไว้แป๊บหนึ่ง มาดูกันต่อเลยครับผู้ชมด้านใน ก็น่าจะเหมือนกันนะ ก็คือให้อะไรบ้างครับ ให้จอยสำหรับเล่นคนที่สองนะครับ ดีไซน์ก็แตกต่างกันออกไปเนาะ สายชาร์จเป็น Micro ยู เอส บี เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สายต่อจอทีวี โอเค โดยภาพรวมองค์ประกอบเหมือนกันหมดเลย แต่ที่จะแตกต่างออกไปที่เห็นนะตอนนี้ก็คือเรื่องของดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นเล่นการเล่นสีสัน การเล่นดีไซน์ของจอยสองนะครับ รวมไปถึงตรงนี้นี่นี่นี่เห็นไหม ปุ่ม control ทิศทางเนี่ยจะแตกต่างออกไปแล้วนะครับ ซึ่งผมบอกอย่างนี้ครับว่าอันนี้แล้วแต่ความชื่นชอบของคุณผู้ชมนะ ส่วนตัวของผมเนี่ย ถ้าเล่นเกมคลาสสิกพวกนี้เนี่ย ผมชอบ ปุ่มแบบสี่เหลี่ยมแบบนู้นมากกว่า แต่ปุ่มแบบนี้แน่นอนครับ มันได้เปรียบตรงที่ว่าดูดีกว่านั่นเองนะครับ แล้วแต่ความชื่นชอบเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งตรงนี้ อ่า พอเปิดหน้าจอขึ้นมาครับ อย่างแรกสุดเลยคือความใหญ่ของหน้าจอ และบางคนบอกว่า เฮ้ย ถ้าแบบนี้คุณภาพจอต่างกันด้วยหรือเปล่า คือเท่าที่ผมเล่นมาจริงๆนะครับ หลายวันเนี่ย สรุปได้เลยครับว่าคุณภาพจอไม่ต่างกัน ต่างกันแค่ความใหญ่ของหน้าจอ ก่อนอื่นมาดูเสียงกันก่อนครับ อุ้ย เลือกเสียงได้ดีเนี่ย เบาเสียงนิดนึง เบาเสียงนิดนึง เฮ้ย เลือกเสียงได้ดีนะเนี่ย ใช้ได้เลย ใช้ได้ มาดูกันครับว่าเกมมีอะไรให้เลือกบ้างคราวนี้มี ห้าร้อย เกม เมื่อกี้ตัวนู้นมี สี่ร้อย นะ แต่ตัวนู้นคือผมอย่างที่ผมบอกครับว่าน่าจะเพราะ หนึ่งร้อย เกมแรกอะเนอะน่าสนใจ แต่ตัวนี้ ถ้าให้ผมสรุปเลยนะ น่าสนใจเกือบทุกเกมเลยครับ คัดเกมมาดีกว่ามากๆ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เกมละเอียดกว่าตัวนู้นด้วย มาดูกันนี่ ห้าร้อย จริงๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือดูคร่าวๆก่อนนะ Contra ครับ แล้วก็ Mario Contra ครบทุกภาค Mario ครบทุกภาค Street Fighter ครับ ชิปกับเดลมี หนึ่ง สอง สาม เลย ไม่ ไม่ ไม่ขาดไม่เกินเหมือนตัวนู้นละ ฮ่า Hot Blood นะครับ ก็คือ Kunio มีอะไรบ้าง มี สาม อันเนาะ อันนู้นมี สอง อันนี้มี สาม มี Story มี Basketball แล้วก็มี High School นะครับ มี Double Dragon หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า มี Ninja Gaiden นะครับ เมื่อกี้เราเล่น Contra ในเครื่องนู้นไปแล้ว คราวนี้เครื่องนี้เรามาเล่น Mario กันบ้างครับ เป็นไงล่ะ เอาล่ะ ทดสอบช่วงสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบต่อจอทีวีกันเลยว่าต่อได้จริงหรือเปล่าทั้งสองตัวนะครับ ต่อจอเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าเนื่องจากมันเป็นสาย เอ วี นะครับ ต่อกับจอคอมไม่ได้เนาะ ถ้าต่อจอคอมต้องซื้อตัวแปลง ซึ่งถ้าซื้อตัวแปลงเนี่ย เสียงหรือภาพออกไหมนั้นต้องไปทดสอบกันอีกทีนะครับ แต่ที่หลักๆคือถ้าจอคุณผู้ชมรองรับเนี่ยแบบนี้เลยครับ แล้วก็เสียงก็ออกนะ อันนี้คือภาพออกเสียงออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง เดี๋ยวเราลองมาต่อออกจอแล้วก็เล่นสองจอไปพร้อมครับว่าได้ไหม อ่า คนที่สอง ยิงได้กระโดดได้เล่นได้ โอเคนะ แล้วก็จอยแรก เฮ้ย เล่นได้ ต่อจอทีวีแล้วก็เล่นสองคนก็ได้ ในส่วนเครื่องที่สองเนี่ยนะครับ ผมขอสรุปให้คุณผู้ชมเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทำได้เหมือนเครื่องที่หนึ่งเลย ต่อออกจอได้ภาพออกเสียงออกเล่นสองคนได้พร้อมกันเช่นกันเลยนะครับ ไม่แตกต่างกันเลยนะครับตรงนี้ เอาละครับคุณผู้ชมมาสรุปกันเลยครับ เมื่อพูดถึงบทสรุปเนี่ยอย่างแรกสุดครับ แน่นอนพูดถึงราคากันก่อนครับ สำหรับเจ้าเครื่องแดงเครื่องแรกเครื่องนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทนะครับ ได้มาครบเซตเลย ในส่วนเครื่องที่สอง เจ้าเครื่องฟ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาท อย่างที่เห็นเลยครับว่าราคาห่างกันแค่เพียง หนึ่งร้อย บาท แล้วได้อะไรบ้างและไม่ได้อะไรบ้างมาเปรียบเทียบกันเลยครับ สำหรับภายนอกของตัวเครื่องของสองเครื่องเนี่ย องค์ประกอบเหมือนกันหมดเลย แบตเตอรี่ การเชื่อมต่อปุ่มเปิดปิดเหมือนกันหมดเลยนะครับ อาจจะต่างกันแค่ที่กิมมิคตรงปุ่มตัว control ประมาณนี้เลย แล้วแต่ความชอบนะ เรื่องของหน้าจอย้ำอีกครั้งนะครับ ที่ผมทดสอบไปแล้วว่าตัวนี้แพงกว่าก็จอใหญ่กว่าเช่นกัน แต่ในส่วนของคุณภาพพาเนลจอเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แล้วการเชื่อมต่อล่ะ การเชื่อมต่อออกทีวีได้ทั้งคู่ ต่อสองจอยได้ทั้งคู่ เช่นกัน ดีไซน์ของจออาจจะแตกต่างกันออกไปบ้างเล็กน้อยนะครับ และสุดท้ายที่ผมมองว่าหลักๆเลย ในการตัดสินใจเลือกว่าตัวนี้หรือตัวนี้ดีนะครับ ซึ่งราคาต่างกัน หนึ่งร้อย บาท นั่นก็คือเรื่องของเกม ตัวนี้มี สี่ร้อย เกมนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี ห้าร้อย เกม มาพูดถึงข้อจำกัดของเจ้าสองเครื่องนี้ ผมใช้คำว่าสองเครื่องเลยนะครับ พร้อมๆกันอย่างแรกเลยก็คือ พอต่อจอเนี่ย สังเกตอะไรไหมครับ สายที่เขาแถมมาให้เนี่ย ใครที่เล่นจอยหนึ่ง ผมนับว่าตัวเครื่องนี้เป็นจอยหนึ่งนะ แล้วจอยที่เขาแถมเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเป็นจอยสอง ใครที่เล่นจอยหนึ่งเนี่ย นี่คือผมยืดสุดเลยนะ มันเอาง่ายๆว่าต้องนั่งคุณต้องนั่งติดจอทีวีอ่ะ ถ้าบ้านผมสรุปอ่ะ เรียกว่านั่งติดติดจอทีวีเลยอ่ะ คราวเนี้ยใครที่เล่นจอยสอง แบบต่อจอทีวีเนี่ยได้เปรียบแล้ว เนี่ยไปเล่นไกลๆห่างๆได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลย อย่างต่อมานั่นก็คือคุณภาพของภาพเมื่อต่อต่อออกจอทีวีเนี่ย ถึงแม้จะไม่ได้แย่มาก แต่ไม่ได้ภาพ high def นะครับ เครื่องที่เรารีวิวไปเครื่องแรกที่เราแจกไปแล้วเนี่ย ผมย้ำอีกครั้งว่าอันนั้นคือภาพ เอช ดี ของจริง อันนี้เรียกว่าภาพประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ พี หรือ สามร้อยหกสิบ พี ประมาณนั้นแหละครับ ไม่ ไม่ได้ถึงกับเล่นไม่ได้เลยนะ แต่แหม พอเราเล่นเครื่องแรกมาก่อน มันก็ได้ภาพ เอช ดี ครับ เลยรู้สึกว่าเออไอเครื่องนั้นภาพคุณภาพดีจริงนะครับ ประมาณนั้นเลย แต่โดยรวมถ้าถามผมทั้งสองเครื่องเลยนะ เมื่อเทียบกับราคามันนะคุณผู้ชม เอ้ย ก็ค่อนข้างประทับใจระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ และย้ำอีกครั้งสุดท้ายนี้ สองตัว แจกเช่นเดิมนะครับ กิจกรรมฉลองของเราไม่ได้จบกันง่ายๆครับคุณผู้ชม แจกแล้วก็แจกอีกนะครับ คราวนี้ลุ้นผู้โชคดีถึงสองท่านนะครับ เช่นเดิมกด Subscribe และก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสุ่มผู้โชคดีในไลฟ์เหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่กับการรีวิวครั้งถัดไปครับ สวัสดีครับ